ดังนั้นเนี่ย MTC เลือกทำของยาก และทำได้สำเร็จเป็นสเกลที่ใหญ่นะครับจะเห็นว่าเบอร์2เบอร์3ลงมาสวัสด์หรือใครก็ตามเนี่ยไม่มีใครทำพอร์ต รถจักรยานยนต์ได้ใหญ่เท่า MTC ปีนี้ก็น่าจะทำได้ระดับที่สูงสุดใหม่ต่อเนื่องนะครับ
MTC ทางกสิกรไทยมองดีไม่ดีมองสวยไม่สวยครับ MTC ครับ
จริงแนวโน้มกำไรจริง MTC อาจจะราคาจะ laggard หน่อยช่วงนี้ นะครับเพราะว่าเขาไม่ได้มีข่าว ไม่ได้มี story ให้นักลงทุนมาเล่นกัน นะครับ
ครับ
แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ย MTC ส่วนใหญ่เป็นหุ้นที่วิ่งตามกำไร นะครับ
ครับ
ไม่ได้วิ่งตามข่าวมากขนาดนั้นเพราะว่าแผนกลยุทธ์ของ MTC เข้าใจง่ายเรียบง่าย นะครับก็คือขยายสาขาเพิ่ม นะครับเพิ่มพอร์ตสินเชื่อ นะครับดังนั้นมันไม่ได้มีข่าวเยอะนะเหมือนอย่างสวัสดิ์นะครับดังนั้นเนี่ยก็อาจจะใช้เวลาหน่อยนะครับในการปรับตัวตามกำไร ที่มันโผล่มานะครับก็ ในมุมมองผมยังคิดว่า MTC ยังเป็นเจ้าหนึ่งที่มีความแข็งแกร่งและอย่างเมื่อกี้เราเล่าไปว่าเฮ้ยเขาน่าจะได้รับผลกระทบจากออมสินเนาะเพราะว่าเขามาทำตัวรถมอเตอร์ไซค์เหมือนกันเลยนะครับ
เงินสด อืม
แต่ผมคิดว่าจริงๆแล้วเนี่ยในขา MTC มันมีจุดแข็งอยู่เหมือนกันหนึ่งคือเขาปรับลดดอกเบี้ยลงมาชนนะครับ 18% นะครับก็ใกล้เคียง นะครับแล้วก็ผมลองไปคิดค่างวดดูครับถ้า 18% กับ 15% หรือ 16% เนี่ย จริงๆผ่อนเดือนหนึ่งต่างกันหลัก10 บาทนะครับประหยัดข้าวไปได้มื้อหนึ่งต่อเดือน
อืม
นะครับถ้าเลือกดอกเบี้ยที่ถูกลงนะครับดังนั้นเนี่ย
ครับ
ดอกเบี้ยเป็นปัจจัยหนึ่งแต่มีอีกหลายปัจจัยที่ลูกค้าเลือกใช้นะครับดังนั้นเนี่ยถ้าแค่ดอกเบี้ยอย่างเดียวเนี่ยผมว่าธุรกิจของคุณชูชาติมาได้ไม่ถึงวันนี้ นะครับดังนั้นเนี่ยมันมีปัจจัยอื่นเรื่อง
ครับ
convenience นะครับเรื่องความการเข้าถึง เรื่องการบริการ นะครับหรือว่า 5,000 กว่าสาขาคนรู้จักคนไว้ใจ อย่างเงี้ยครับมันมีอีกหลายประเด็นที่ให้แข่งกัน นะครับดังนั้นประเด็นนี้ผมคิดว่าพอรับมือได้ นะครับและสินเชื่อที่คุยกันมานะครับก็ ดูแล้วน่าจะทำได้ตามเป้าที่ปีนี้ตั้งเป้าจะเติบโตที่ 20-25% นะครับดูแล้วน่าจะทำได้ตามนั้นดังนั้นกำไรปีนี้ก็น่าจะทำได้ระดับที่สูงสุดใหม่ต่อเนื่องนะครับแต่จากไตรมาส 4 ปีที่แล้วนะครับดังนั้นแนวโน้มกำไรยังดี
เดี๋ยวครับ เดี๋ยวครับตกลงผมไม่ได้คุยกับเฮียชูคุยกับคุณไอซ์ก็มีนิวไฮอีกแล้วเหรอครับปีนี้คุณไอซ์
ครับ
ยังไงครับ
มีครับจริงๆก็ทำได้ทุกปีครับ
<laughs> มี new high เหรอปีนี้
ครับใช่ครับใช่ครับ
โอ้นะขนาดเฮียชูไม่มาคุณไอ้ยังพูดแทนเลยบอกปีนี้มี new high
<chuckles> ครับ
สำหรับตัว MTC นะนิดนึงนะคุณไอซ์บอก MTC ก็มีความแข็งแกร่งหลายอย่างนะ
ครับ
แล้วก็ปรับดอกเบี้ยลงมาสู้ด้วยนะมาสู้กับสวัสดิ์ที่จับมือกับออมสิน
ครับ
มีการเข้าถึงได้ดีแล้วก็มีจุดเด่นด้านการบริการเข้าถึงลูกค้า
ครับ
สาขาก็เยอะเท่าไหร่ 5,000 กว่าสาขาทั่วประเทศ
ครับ ใช่
ปีนี้ MTC ตั้งเป้าสินเชื่อโตประมาณ 20-25% มุมมองคุณไอซ์ก็เชื่อเขาด้วย
ครับ
คาดว่ากำไรปีนี้จะนิวไฮอีกถูกต้องไหมครับคุณไอซ์นะครับ
ใช่ครับ
ผมมีประเด็นหน่อยนะครับ เนื่องจากคู่นี้ MTC กับสวัสดิ์เนี่ยทำรายการมาหลายปีก็เปรียบมวยคู่นี้ปีไม่รู้กี่รอบอ่ะ
ฮะ ฮะ
แล้วผลเนี่ย ก็มีแพ้มีชนะแล้วแต่มุมมองของโบกที่เชิญมาคุยนะไม่มีใครผูกขาดนะ
ครับ ฮะ
มีจุดหนึ่งที่ MTC ดูเหมือนจะเสียเปรียบสวัสดิ์คุณไอซ์ช่วยวิเคราะห์หน่อยว่าจริงไหม MTC เนี่ยเวลาจะเอาเงินมาปล่อยกู้ ต้องไปกู้แบงก์หรือออกหุ้นกู้ถูกไหม
ครับ
ไม่กู้แบงก์ก็ออกหุ้นกู้อันนี้
ฮะ
ก็คือตรงๆวิธีที่เขาใช้กันทั่วๆไปซะเป็นส่วนใหญ่กู้แบงก์ก็ออกหุ้นกู้แต่ฝั่งสวัสดิ์เนี่ยเขามี BFIT ฉะนั้นเนี่ยต้นทุนทางการเงินหรือวิธีได้มาซึ่งเงินทุนเนี่ยสวัสดิ์ได้เปรียบ MTC ไหมในข้อนี้ครับ
ครับ โอเคก็จริงๆในฝั่งนี้ได้เปรียบอยู่นิดหนึ่งนะครับแต่ว่า ถ้าคุณยุทธนาไปดูว่าแล้วจริงๆพอ blended คือเขามีช่องทางให้ระดมทุนได้เยอะกว่าไม่ได้มีฝากเงินได้นะครับ แต่ว่าทีนี้พอเราดูเป็นตัวเลขที่เฉลี่ยกัน นะครับว่าต้นทุนเงินทุนในแต่ละปี
ครับ
มันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับแล้วผมว่าจริงๆ MTC เนี่ยอยู่ที่ 3.6% ต่อปี
ครับ
นะครับของเงินทุนที่ระดมมาทั้งหมดทั้งแบงก์ทั้งหุ้นกู้นะครับ สวัสดิ์เองแม้ว่ามีฐานเงินฝากนะครับแต่ว่าค่าเฉลี่ยแล้วก็ 3.6% เหมือนกัน นะครับ
อ้าวแทบไม่ต่างกันเลยเหรอครับ
ดังนั้น ใช่ครับจริงเท่ากันเลยดังนั้นเนี่ยด้วยตัวเลขนะครับก็โอเคดูด้วยวิธีการอาจจะดูได้เปรียบกว่าเพราะเขามีเงินฝากนะครับแต่ พอ blended หรือรวมกันเข้ามาแล้วจริงๆแล้วเนี่ย สูสีกันครับตัวต้นทุนไม่ได้ต่างกันนะครับ
ไม่ได้เปรียบไม่ถือเป็นข้อได้เปรียบอย่างมีนัยยะ
ใช่ไม่มีได้เปรียบไม่เสียเปรียบกันอย่าง มีนัยยะใช่ครับ
แล้วจุดที่ MTC น่าจะโดดเด่นกว่าสวัสดิ์เนี่ยน่าจะโดดเด่นกว่าศรีสวัสดิ์มีไหมมีตรงไหนบ้างครับเพื่อความเป็นธรรม
ครับ โอเค ครับก็จริงๆในขาคุณ ถ้าตัดเรื่องที่ดินออกไปนะครับในเรื่องตัวรถยนต์MTC เองเนี่ยเขาทำในของยากกว่า นะครับของที่ยากกว่าก็คือตัว สินเชื่อทะเบียนมอเตอร์ไซค์ นะครับเพราะสินเชื่อทะเบียนมอเตอร์ไซค์เนี่ยวงเงินมันเล็กนะครับเราต้องจัดการ กับลูกหนี้ที่มีจำนวนมากนะครับดังนั้นใช้คนเยอะใช้การทวงถามที่เยอะแล้วการทวงหนี้อาจจะยากกว่าเพราะมอเตอร์ไซค์มันขับหนีง่ายกว่า นะครับดังนั้นเนี่ย MTC เลือกทำของยาก และทำได้สำเร็จเป็นสเกลที่ใหญ่นะครับจะเห็นว่าเบอร์2เบอร์3ลงมาสวัสด์หรือใครก็ตามเนี่ยไม่มีใครทำพอร์ต รถจักรยานยนต์ได้ใหญ่เท่า MTC นะครับในนั้นเป็นอันหนึ่งที่ผมคิดว่าเป็นป้อมปราการแหละที่คู่แข่งมาตีได้ยากจุดแข็งอย่างที่2คือจำนวนสาขาก็มีเยอะสุด นะครับแล้วก็เยอะกว่าสวัสด์ด้วยนะครับที่ 5,000 กว่าสาขานะครับก็ตรงนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่วัดในเชิงตัวเลขได้ค่อนข้างง่ายนะครับแล้วก็จุดที่3ก็คือการควบคุมคุณภาพสินเชื่อเมื่อกี้ผมพูดในเชิงมูลค่าหลักประกัน
ครับ NPL ต่ำมากใช่ไหม
NPL ใช่ NPL ก็ต่ำมากนะครับ 1% เท่านั้นเองนะครับแล้วก็ไม่ใช่เพิ่งทำได้นะครับ 1% นี่คือทำมานานแล้วหลายปีนะครับก็ผมเว้นว่าจริงๆเขา
ครับ
รักษาคุณภาพพอร์ตได้ค่อนข้างดีซึ่งตรงนี้มันทำให้เขามีความสามารถในการปล่อย
ครับ
loan ใหม่เพิ่มได้เยอะเพราะปล่อยไปแล้วไม่ค่อยเสีย มันก็มีเงินใหม่ๆ
ครับ
turn กลับมาได้ค่อนข้างเยอะนะครับดังนั้นผมคิดว่า ในมวยคู่นี้มีข้อดีข้อเสีย ต่างกันแหละนะครับแล้วก็สูสีผมคิดว่าสูสีนะครับ
ครับ ครับนะจุดเด่น MTC นะครับก็คือ เล่นท่ายากได้ดีโดยเฉพาะในตลาดสินเชื่อจำนำทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์
ครับ ครับ
นะครับทำมานานแล้วก็เป็นสินเชื่อประเภทที่ทำยากด้วยต้องมืออาชีพจริงๆซึ่งเฉพาะจุดเนี้ยนะ
ครับ ครับ ใช่
MTC น่าจะทำได้ดีกว่าสวัสด์นะครับเทียบกันปอนด์ต่อปอนด์
ครับ
2จำนวนสาขาประมาณ 5,000 กว่าสาขาทั่วประเทศสาขาเยอะกว่าแน่ และ3ก็คือ NPL เขาต่ำมากอ่ะถามเฮียชูทีไรผมจำไม่ได้ว่า1กว่าหรือ2อ่ะ
ครับหนึ่งครับ
ประมาณเนี้ย
ครับ
1 NPL 1% น่ะ
น้อยสุดใน industry แล้วครับ
มีได้ไงอ่ะผมถามเฮียชูมี ฟ้องมาครับ พร้อมอาวุธครบมือป่ะเฮียชูบอกเปล่า
ครับ
เฮียใช้น้ำเย็นเข้ารูป <laughs> นะ
<laughs>
NPL 1% นะครับนี่คือข้อจุดเด่นที่
ครับ
MTC น่าจะเด่นกว่าสวัสด์นะครับ
ครับผม
หลักทรัพย์กสิกรไทยแนะนำซื้อถือหรือขายหุ้นของ MTC ครับ
ส่วนนี้แนะนำซื้อเหมือนกัน นะครับ ราคาเป้าหมายเราให้ไว้ที่79 บาท
ถ้าต้องเลือกบริษัทเดียวระหว่างศรีสวัสดิ์กับ
ครับ
MTC ให้เลือกบริษัทเดียวระหว่าง
ครับ
MTC กับศรีสวัสดิ์คอร์ปอเรชั่นคุณไอซ์เลือกใครครับ
ครับ โอเคถ้าจริงถ้าดูจาก upside ก็เลือก MTC นะครับผมเชื่อว่าเดี๋ยว ก็เราเห็นกำไรนะครับก็น่าจะเป็นตัวหนึ่งที่เป็นตัว catalyst สำหรับตัวหุ้นนะครับแล้วก็ทำให้เขาขึ้นไปปิด gap กับตัวศรีสวัสดิ์ได้นะครับศรีสวัสดิ์ก็เล่นโดน story นำตัวเลขไปแล้ว
ครับ ครับ
แต่ว่า MTC ไม่มี story รอตัวเลขนะครับดังนั้นก็คิดว่าMTC
ครับ
ยัง laggard นะยังมี room ให้พอเล่นได้นะครับ